กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมภาคเอกชนนำโดยนายวสันต์จีนหลง นายกสมาคมผู้ผลิตนมพาสเจอไรซ์และนายชนะศักดิ์จุมพลอนันต์ นายกสมาคมกลุ่มเกษตรกรผู้รวบรวมน้ำนมดิบพร้อมด้วยตัวแทนสมาคมกลุ่มเกษตรกรผู้รวบรวมน้ำนมดิบ สมาคมผู้ผลิตนมพาสเจอไรซ์สมาคม SME ผู้รวบรวมน้ำนมดิบและแปรรูปและเกษตรกรกว่า 200 คน บุกทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อยื่นแถลงการณ์ถึงนายกรัฐมนตรีเรียกร้องขอให้ทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่มีการทบทวนและเห็นชอบเรื่องระบบการบริหารจัดการนมโรงเรียนตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอโดยในประเด็นโครงสร้างระบบบริหารโครงการนมโรงเรียนที่มีการแบ่งกลุ่มพื้นที่จาก 5 เขตพื้นที่เป็น 7 พื้นที่และเพิ่มวัตถุประสงค์ของโครงการนมโรงเรียนจำนวน 4 ข้อโดยอ้างว่าเพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมีความยั่งยืนในอาชีพและสหกรณ์โคนมรัฐวิสาหกิจและสถาบันการศึกษามีตลาดนมโรงเรียนรองรับนั้นโดยการแบ่งแยกและเลือกปฏิบัติต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศโดยไม่เห็นความสำคัญของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมภาคเอกชนที่ประกอบอาชีพโดยสุจริตไม่เคยเรียกร้องดอกเบี้ยต่ำจากรัฐไม่เคยร้องขอเงินสนับสนุนให้เปล่าและไม่เคยเลี่ยงภาษีแต่ถูกละเลยและเลือกปฏิบัติ2มาตรฐานโดยภาครัฐมาตลอด
ครับขออนุญาตนะครับสื่อมวลชนทั้งหลายและก็ประชาชนโดยทั่วไปนะครับพวกผมเองวันนี้นายวสันต์จีหลงนะครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาและพี่น้องผู้เลี้ยงโคนมที่ได้รับความเดือดร้อนวันนี้เรามาเพื่อให้รัฐบาลได้รับรู้หรือกระทรวงเกษตรได้รับรู้ว่าปัญหาหรือนโยบายที่ท่านได้ออกไป ส่งผลกระทบกับพวกเราอย่างมากมายนะครับ วันนี้เรามีเกษตรกรมาเข้าร่วม ที่จะมาเรียกร้องและก็สะท้อนปัญหากับรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จนถึงวันนี้นะครับวันนี้เรามา400กว่าครอบครัว ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเมื่อวันที่12มีนาที่ผ่านมาเราได้ยื่นหนังสือถึง นายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ท่านปลัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถึงผลกระทบต่อมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่3มีนาที่ผ่านมา ในเรื่องการทบทวนโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนส่งผลกระทบให้กับพวกเรา อย่างมากมายในอาชีพการเลี้ยงโคนม สะท้อนให้เห็นว่าการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยได้มีเกษตรกรอยู่2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มหนึ่งเป็นภาคสหกรณ์และกลุ่มหนึ่งที่ส่งศูนย์นมกับภาคเอกชนวันนี้กลุ่มที่เป็นภาคเอกชนได้ลงลายมือชื่อมา 4,000 กว่า 4,600 กว่าครัวเรือนได้ยื่น ให้รัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีได้รับทราบไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น การเลี้ยงโคนมบ้านเราเนี่ยเป็นอาชีพพระราชทาน แต่เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในนโยบายทำให้พวกเราไม่สามารถขายนมดิบได้ทั้งหมด ทั้งที่เราเป็นเกษตรกรกลุ่มหนึ่งที่ส่งนมให้กับศูนย์รวบรวมนมดิบที่เป็นภาคเอกชน และก็สถาบันการศึกษารวมถึงวิสาหกิจชุมชน นะครับถึง 40% ของทั้งประเทศ เราผลิตโคนมในประเทศไทยเราผลิตได้อยู่วันหนึ่ง 2,800 ตัน เราสามารถผลิตได้ในกลุ่มของพวกเราเองภาคเอกชน เราสามารถผลิตได้วันหนึ่ง 1,200 ตัน คิดเป็น 40% ของทั้งประเทศ แต่ทำไมรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงไม่ดูแลพวกเราเลย เราในฐานะเกษตรกรวันนี้เรามาสะท้อนให้เห็นว่า ในอาชีพพระราชทานกลุ่มพวกเราเองไม่เคยสร้างภาระปัญหาให้กับภาครัฐเลย เราเป็นคนที่เลี้ยงโคนมในพื้นที่ ทั่วประเทศ รับนโยบายของภาครัฐส่งเสริมเกษตรกรเองนะครับไม่ได้รับการสนับสนุนเงินจากภาครัฐไม่ว่าจะในเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เราประกอบอาชีพโดยสุจริตเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย แต่เหตุไฉนจึงมองเราเป็นคนเลี้ยงวัวนมชนชั้นสอง ไม่สามารถเข้าถึงในงบประมาณแห่งรัฐได้ยกตัวอย่างเช่นในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ที่กล่าวมาแล้วว่ามติครม.ที่มีการทบทวนทำให้พวกเรามีผลกระทบไม่สามารถขายนมดิบได้ทั้งหมด แต่เหตุไฉนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นภาคสหกรณ์จึงสามารถขายนมดิบได้ทั้งหมดวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราดูแลเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ พี่น้องผู้เลี้ยงโคนม 4,600 ครัวเรือนที่ลงลายมือชื่อมาและวันนี้เรามีเจตนาที่จะ มายื่นหนังสือ ถึงผลกระทบ ต่อนโยบายนี้วันนี้ยังไม่มีใครมารับเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องเองอดทนได้นะครับแต่เราอยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในอุตสาหกรรมนมไทย เราผลิตนมแต่เราไม่สามารถขายนมดิบได้งบประมาณแห่งรัฐในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน วันนี้เราส่งน้ำนมดิบให้กับผู้ประกอบการ กลุ่ม SMB ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะกลุ่มภาคเอกชน ถึง50กว่าโรงงานแต่กลุ่มเหล่านี้กลับไม่สามารถเข้าถึงในงบประมาณแห่งรัฐได้ เมื่อปีที่แล้ว 2567 มีการแบ่งสรรปันส่วน ให้สหกรณ์ 50% ของงบประมาณ ให้กลุ่มภาคเอกชนรวมถึงอสค.อีก 50% ของงบประมาณผมถามว่า งบประมาณของรัฐนี่สามารถแบ่งกันได้ด้วยหรือครับทำไมไม่แข่งขันกันทำความดีล่ะครับ ทำไมไม่ส่งเสริมเกษตรกรเหมือนพวกเราล่ะครับ ทำไมไม่ดูแลเกษตรกรเหมือนพวกเราล่ะครับ ทำไมไม่ผลิตนมให้ดีมีคุณภาพเหมือนพวกเราล่ะครับ ในอดีตที่ผ่านมา นโยบายของภาครัฐ ผู้ประกอบการรายใดไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน หรือสถาบันการศึกษา ที่ซื้อนมเกษตรกรในประเทศไทย ถือว่าบัตรประชาชน 13 หลัก มีโอกาสเข้าโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน หรือสามารถส่งนมโรงเรียนได้ ตามสัดส่วนที่เหมาะสม ซื้อมากก็มีโอกาสได้สิทธิ์มาก ซื้อน้อยก็มีโอกาสได้สิทธิ์น้อย แต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยทำ MOU ซื้อขายน้ำนมดิบกับเกษตรกรวันหนึ่ง700 ตันต่อวัน แต่วันนี้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมเกิดอะไรขึ้นครับ ท่านลองไปดูนะครับ ท่านลองถอดบทเรียนนะครับ วันนี้ซื้อนมเกษตรกรดูแลเกษตรกรเพียง 360 กว่าตันเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ ภาพสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าพวกเราภาคเอกชน ซื้อนมเกษตรกรเพื่อเข้าโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนถึง 900 กว่าตันด้วยกัน เราผลิตได้ 1,200 ตัน แต่เราดูแลเกษตรกรเพื่อเข้าโครงการอาหารเสริมนม 600 900 กว่าตัน แต่ภาคสหกรณ์นะครับ ผลิตนมได้มากกว่าพวกเราคิดเป็น 55% แต่ซื้อนมเกษตรกรเพื่อเข้าโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนเพียง 500 ตันเศษเท่านั้นเอง ท่านลองดูสิครับความเป็นธรรมอยู่ตรงไหน ผู้ประกอบการภาคสหกรณ์มีเพียงอยู่ 25 โรงงานเท่านั้น แต่ภาคพวกเรานะครับ ภาคสถาบันการศึกษา ภาคเอกชน 60 กว่าโรงงาน แล้วเอางบประมาณของรัฐ 14,000 ล้าน ที่จะต้องดูแลเกษตรกร ดูแลเด็กนักเรียนไปแบ่งปันเขาเรียกว่าผูกขาดใช่ไหมครับทำไมไม่แข่งขันกันทำความดีล่ะครับ ลองเสนอสิครับว่าถ้าพวกเราไม่ดูแลเกษตรกร ถ้าพวกเราเกเรเราสร้างภาระให้กับภาครัฐไม่มีปัญหาครับ ลงโทษพวกเราได้เลย แต่วันนี้เราไม่เคยสร้างปัญหาให้กับภาครัฐ เราดูแลฟาร์มมาตรฐาน การเลี้ยงโคนมให้ได้มาตรฐาน ให้สามารถแข่งขันกับเสรีได้ เราทราบกันดีว่าในปีนี้ปี 68 เขตการค้าเสรีไม่ว่าจะ WTO หรือ FTA โดยเฉพาะไทยนิวซีแลนด์และไทยออสเตรเลีย นมภาษีกลายเป็นศูนย์จากต่างประเทศ เราพัฒนาโดยศูนย์รวบรวมนมดิบส่งเสริมให้พวกเราเกิดความเข้มแข็งใช้เทคโนโลยีในการจัดการฟาร์ม ในการเลี้ยงวัวนมให้เกิดการลดต้นทุนสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ แต่ทำไมครับ เมื่อเราผลิตนมมาแล้ว เราจึงเข้าถึงในงบประมาณของรัฐไม่ได้ ประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละครับที่สามารถแบ่งงบประมาณของรัฐให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยการผูกขาด ผมเรียกร้องนะครับ ขอความเห็นใจจากภาครัฐบาล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พวกเราเป็นเกษตรกร 40% ที่ผลิตนมให้กับประเทศไทย เราใช้บัตรประชาชน 13 หลักในการผลิตนม เราภูมิใจในอาชีพพระราชทาน เราเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาไว้ดำรงไว้ในอาชีพนี้ แต่เหตุไฉนเรากลายเป็นคนชนชั้นสองของการเลี้ยงโคนมของประเทศไทยได้ นะครับฝากที่ปรึกษาฝากทุกคนนะครับช่วยเป็นสื่อกระบอกเสียงวันนี้ว่าพวกเรามาดีพวกเรามาขอความเห็นใจจากภาครัฐ ให้เหลียวแล ดูแลพวกเราด้วย เราเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมนมซึ่งผลิตนมที่ดีและมีคุณภาพสามารถลดต้นทุนและแข่งขันกับต่างประเทศได้แต่ทำไมไม่ดูแลการตลาดให้เราเข้าถึงในงบประมาณเหมือน องค์กรอื่นๆบ้าง นะครับขอบพระคุณครับวันนี้เนื่องจากว่าทราบดีว่าวันนี้เนี่ยจะมีการพิจารณา หลักเกณฑ์การจัดสรรสิทธิ์ เข้าโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนในช่วงบ่ายวันนี้เราอยากสะท้อนให้เห็นว่าปัญหานี้ต้องถูกการแก้ไขทั้งระบบ ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเราไม่ได้คิดจะเอาเปรียบใครนะครับแต่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมควรจะได้ความเท่าเทียม เข้าถึงในงบประมาณเท่ากันนะครับก่อนเปิดภาคเรียนนี้นะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลจะมีโอกาสได้ไปทบทวนมติคณะรัฐมนตรีหรือหลักเกณฑ์ที่เกิดความเป็นธรรมให้กับทุกภาคส่วนเราเอาเกษตรกรมาเป็นตัวตั้งเราเอาเด็กนักเรียนนะครับมาเป็นตัวที่เราจะต้องดูแลและส่งเสริมพวกเราสามารถผลิตนมให้กับเด็กนักเรียนได้ทั่วประเทศเพราะเรามีโรงงาน SME อยู่ทั่วประเทศ เราสามารถลดเรื่องโลจิสติกเรื่องของคุณภาพส่งถึงเด็กนักเรียนได้อย่าง ดี นะครับไม่เหมือนกับหน่วยงานอื่นๆที่มีการผูกขาดแล้วไม่เกิดการพัฒนาในอุตสาหกรรมนม พวกเราต้องการเกิดการแข่งขันเราต้องเกิดการพัฒนาเราต้องการให้เกษตรกรไม่เป็นเบี้ยง่อยเราต้องการให้เกษตรกรประเทศไทยเกิดความเข้มแข็งให้เขามีความภูมิใจกับในอาชีพพระราชทานที่เขารักษาไว้นะครับวันนี้เรามาเพียง 400 คนจากที่แสดงให้เห็นว่า 4,600 กว่าครัวเรือนที่ลงลายมือชื่อในผลกระทบซึ่งเรามีทั้งหมด 7,000 กว่าครัวเรือนที่เป็นภาคเอกชนที่มีผลกระทบแน่นอนครับถ้าท่านไม่รับการแก้ไขกฐินหลวงครับก็ต้องมาทวงถาม ถึงความชอบธรรม นะครับหรือแม้ก็ต้องใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐาน ที่จะต้องสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะพึ่งด้วยศาลไม่ว่าจะพึ่งด้วยสิ่งใดที่สามารถที่จะทำให้พวกเราได้รับความชอบธรรมครับ เนื่องจากโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนกำลังที่จะพิจารณา นะครับเราต้องการความเสมอภาค และความเท่าเทียมในการเข้าถึงในงบประมาณนะครับ ถ้าวันนี้รัฐบาลยังคิดอะไรไม่ได้หรือรัฐมนตรียังคิดอะไรไม่ได้แม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองกลับไปดูนะครับว่าในปี 2566 โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนไม่มีการร้องเรียนเลย และเป็นโครงการและเป็นหลักเกณฑ์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ผ่านมาให้กลับไปใช้โครงการในปี 66 ก่อน แล้วกลับมาบูรณาการเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันพวกเรายินดีนะครับ ที่จะมาปฏิรูปโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนให้เกษตรกรและ เด็กนักเรียนได้ประโยชน์อันสูงสุดครับ